แพลวมีผู้ติดตามใน YouTube กี่คนคะ
เฮ้ย
เออจำไม่ได้น่าจะสองร้อยเจ็ดสิบกว่ากว่า
โอ้โห
ว้าว
ไม่ใช่
ยอดมากเลยค่ะ นี่นะคะ คนดัง
อนาคตต้องอยู่ในกินเน็ตบุ๊กแน่นอน
อู้ร้อนหู
นั่งนั่งในห้องน้ำนานที่สุดเหรอ
เรา แดดมันร้อนมากเราพาดาว
แค่ไปเรื่องไปเรื่องไปเรื่อง
TikTok ขึ้นขึ้นฝั่งดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมากค่ะ
ดาว TikTok ขึ้นฝั่งกันเถอะ ระวังนะดาว TikTok
มีใครมีอะไรแปะแผลไหม
เป็นไรอะ
รู้สึกเหมือนเข่าจะได้รับบาดเจ็บนิดหน่อย
ทำไมอะ
ถ้ามันไม่มีหินกูจะไม่ว่าอะไรหรอก
มึงไม่ใช่ถามพริกไม่เที่ยไม่ถามไอ้เปาอ่ะ
นะมึงลองนึกดูดิว่าในพุ่มนั้นมันมีไข่อยู่อะ
แพลวกล้องสวยมากชอบอ่ะ
เฮ้ยใช่เราสวยมากเลยในกล้องอ่ะ
อุ้ยใช้ก้อนแล้วอุบาทจัง
โอ้โหแรง
เบี้ยวเบี้ยวเบี้ยว
ไม่ไม่ไม่กูด่าตัวเอง
FC แพลวนะคะ
เปลวมึงยังไม่ล้มไม่ได้ ต้องล้มก่อน
เดือดร้อนจังวะแพลวร้อนไหม
ไม่ร้อน
ไป เราพารีบพาดาว TikTok ไอ้นี่ดีกว่า
ใช่ค่ะร้อนไหมคะร้อนไหมคะ
ร้อนไหม เฮ้ย ดาว TikTok ร้อน
ไม่เป็นไรค่ะ หนูไม่ร้อน
ได้นะทำไมไม่ร้อนอ่ะ
เอามาดูแลดาว TikTok สิ
ครับ
เบี้ยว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 
ไม่เป็นไรไม่ต้องพัด
แพลวจะลงช่อง TikTok ไหมเอ้ย YouTube ไหม
ลง
ว้าว จะเป็น
กูจะได้ดังแล้วเว้ย
อนาคตแพรต้องดังแน่นอน
พี่เปา
ใช่ ในอนาคต
ใช่
ในที่อนาคต
ถึงจะหลายปีแต่ก็ต้องดังแน่ ถ้าแพรขยันลงคลิป
อุ้ยน่ารักอะสวยอะ
อืม
เดียวครับ
นี่ร้อนไม่พอคันอีก
อืม
สา แต่กูคันจริงๆนะ
เออ กูคันจริง
ขนาดกูไม่ได้โดนนะ กูยังคัน
อืม
มันย้อนสอนหรือเปล่าเลย
เฮ้ยแพรไหนดูหน่อย
แพลวถ่ายอะไรหรอ
มันถ่ายคนที่เบียว
ถ่ายถ่ายคนลง YouTube
ขอถ่ายบ้างได้ไหม
เราอยากเป็นคนดังบ้าง
มันลง YouTube นะปีใหม่
แต่กูอาจจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกไม่นาน
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับ
หนูไม่รู้
เราไปหาเป็ดมาเจอไหม
แพลวมาถ่ายกลุ่มพวกเราหน่อย
แพลวอันนี้เอาลง YouTube เหรอ
ได้
เพราะว่าเขาดังแล้วเขากลัวเขาดับ
ดังแล้วเขากลัวเขาดับอ่ะ
สุดยอด มึงดับตั้งแต่ที่มึงคิดว่าจะดังแล้ว เออ
อยากเกาะเขากิน
อ่ะ ไอ้จ๋า
ใช่
แค่ช้ำไม่เฉย
เฮ้ยขอโทษเพื่อนเป็นกำลังใจ
สวัสดี
เลือดไม่ออกไม่ว่ากัน
แพลวถ่ายเพื่อนด้วย แพลวสวัสดีสวัสด
เรามาถ่ายกับดาว TikTok ค่ะ
ี
เอ้ยดาว YouTube
เออ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย